วันนี้เออาทิตยา ชุงอัครวิทย์ทราย ชุติภา ลงพื้นที่ชุมชนกู่คำกันค่ะ วันนี้หลายคนไปเดินชุมชนอื่น เราสามคนเลยมาทำหน้าที่แทนกลุ่มเพื่อไทยเพื่อเชียงใหม่ค่ะ ก็มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนชุมชนกู่คำอ่ะอ่ะอ่ะอยู่ตรงถนนเส้นไหนอะเหรอ แถวถนนทุ่งหัวเต็นเลยจ้า วันนี้นะคะเราก็ได้มาเดินแค่บางส่วน เพราะชุมชนนี้มีพื้นที่กว้างมาก ยาวไปจนถึงสถานีขนส่งอาเขตนู่นเลยค่ะ ชุมชนที่นี่นะคะ ผู้คนเขาใจดีเป็นกันเอง อัธยาศัยดีเวอร์ แล้วก็บางบ้านนะคะ เขาก็มีปลูกผักปลอดสารพิษทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็เปิดขายหน้าบ้าน สร้างรายได้ให้กับครอบครัวในชุมชนของตัวเอง แต่อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สังเกตเห็นปัญหาบางอย่างที่ควรแก้ไขนะคะ มีขยะกองโตที่รอการจัดการอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระค่ะ เนื่องจากเป็นเส้นทางผ่านของผู้คนที่สัญจรไปมาและนักท่องเที่ยวในการเข้าเมืองหรือไปขนส่ง เราเองก็อยากจะเห็นภาพถนนเส้นนี้ในชุมชนนี้ มีการพัฒนาระบบขนส่งให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจังค่ะ อืม เราต้องกลับไปชวนพี่หยกปนันรัตน์คนรุ่นใหม่เหมือนเรานี่แหละ มาดูแล้วว่าชุมชนนี้มีสิ่งที่ต้องแก้ไขหลายประการ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นกระบอกเสียงให้กับชุมชนบ้างนะคะ เพราะว่าชุมชนนี้เขามีเสน่ห์ มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย รอการพัฒนาต่อไปค่ะ คลิปหน้าเราจะไปชุมชนไหน ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้พี่หยกปนันรัตน์และพวกเรากลุ่มเพื่อไทยเพื่อเชียงใหม่ด้วยนะคะ เพราะทุกวัยไปด้วยกัน เจ๊ปุ้ยสั่งลุยค่ะ